สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคย วันนี้มาอัปเดตหน่อยละกันนะทุกคนสำหรับเกม Clash นะทุกคน หลังจากที่เปิดมาได้ประมาณ 1 ปีกว่าๆนะทุกคนประมาณ 1 ปีกว่าๆนั่นแหละนะทุกคนทำคลิปนานพอสมควรอยู่นะสำหรับเกมนี้นะทุกคนบินไปเป็นที่เรียบร้อยไม่มีบริการในประเทศของคุณนั่นเองโปรดรอติดตามนะทุกคนโอ้โหน่าเสียดายมากๆทุกคนก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนคะแนนของผมอยู่ในนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับใครที่กำลังเล่นอยู่นะทุกคนเกมนี้บินไปเป็นที่เรียบร้อย 2-3 วันที่แล้วนะทุกคนประมาณ 3-4 วันที่แล้วแล้วแหละนะทุกคนแต่ยังไม่ได้ทำคลิปอัปเดตให้นะเกมนี้บินไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่กำลังเล่นอยู่ก็ลบทิ้งได้เลยนะทุกคนลบทิ้งได้เลยนะบินไปเป็นที่เรียบร้อยรอเล่นเกมใหม่ได้เลยนะสำหรับใครที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่นะทุกคนเสียใจด้วยนะเกมนี้บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเปิดมาได้นานพอสมควรอยู่นะผมก็ทำคลิปรีวิวอยู่นะทุกคนก็ถือว่าถอนได้จริงนะเกมนี้แต่ตอนนี้บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับใครที่เล่นอยู่ก็ลบทิ้งได้เลยนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ